ลอยออกมานี่มีตอมทายพวก เล่นของเล่นอยู่ หลีออกมา
อืม
พอดีคู่แล้วย่างลงไปพอดี บ่ให้บ่มื้อนี้ บ่ทันได้ให้และโยะไว้อยู่บ่
<laughs>
ผู้ชายบ่หลายมีแต่ผู้หญิงเนาะอยู่หั้นลงมาโลด
อืม
หมู่ผู้ชายจักคนสี่คนห้าคนฮอดห้าคน แต่ผู้หญิงสิบห้าสิบหกคน
ไปเดินกลับบ้าน มาแต่ส่งน้องแพม ปีกล้วยอีหยังคืองามสีงามแท้ ย่างความทางกันเด้อพี่น้องผู้ใดเอิ้นก็ได้ ข้ามถนน รถว่างพอดี กลับจากส่งน้องแพมค่ะ ฮอดบ้านแล้วถึงบ้านแล้วมึงนะพักกระเดาเฮ้ย ต้นลิ้นจี่ ถึงบ้านแล้วจ้า ถนนเพิ่นก็แฮ่งเฮ็ดบ่แล้ว ฝนตกลิ้นไปแล้วเขามาเฮินฝนพัดเซา ใหญ่มาละ เออดอกอันนี้บาดบ้างเนี่ย งามบ่พี่น้องงามบ่ พวงข้ามค่อยบานอีแล้วพุ่นน่ะ หนึ่งช่อสองช่อสามช่อสี่ช่อห้าช่อ เฮ้ยบานพร้อมกันงามงามงาม สวยค่ะสวย สวยจ้าอันนี้ผักแว่น เนี่ย แต่อ่อนสีมัน สีมันสวยดี สีเพิ่นออกสีม่วงๆงาม